เปลี่ยนราคาไปเลยนะสี่เก้าศูนย์เร็ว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 
หมดแล้วหมดเลยนะ
เร็ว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 
ไม่ได้ราคานี้แล้วนะน้ำหอมนะ
โอ้ยสี่สี่สี่โอ้
ว้าว
เร็วทุกคนสามสามสามอีกแล้ว
มา
เกลียดตอง
สาม
โอกาสสุดท้ายของคนที่จะได้วิโอไปครอบครองแล้วนำโชคนำวาสนา นำเงินนำทองสู่ทุกท่านโอกาสสุดท้ายเหลือพันหกร้อยคน
อ้าว
หกร้อยบาทสุดท้าย
ค่ะ
เย้ เจ็ดร้อยสุดท้าย
เร็ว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 
นี่ด้อมระฆังทองกดแล้วค่ะมาเร็ว
แล้วเรากดแล้วขอบคุณค่ะ
แล้วเราพูดศักดิ์สิทธิ์นะเว้ย
มาเร็วนะคะ
รีโอหอมจริงๆใช่ค่ะคือคือบอสเนี่ยพูดเหมือนแบบจะแบบเอ้ยทุกคนนู่นนั่นนี่แต่มันหอมจริง
จริงหอมมากปิดแล้วนะไม่โชว์แล้ว มาลุ้นกันว่าอุ้ยยอดคนดูหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เร็ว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 ทุกคนเร็
ยอดคนดูรวมหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันคน
เออ
จบแน่นอน
นี่ไงใบ
ใจล้านแปด
มงหนึ่งมงหนึ่งสามรอบเท่ากับหนึ่งและสาม
เร็ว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 โอ้ย
โคตรจะแกะแพด
โอ้ย
รถไม่แมปเราเลิศ
รู้เลยกระเทยเลี้ยง
เลขสาม
คนเร็ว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 
เอาหนึ่งหนึ่งหนึ่งเร็วหนึ่งหนึ่งหนึ่งเร็วทุกคน
ตำแหน่งเดิมเลย
ล้อมระฆังทองอีกหนึ่งหมื่นหนึ่งพันได้ไหมอีกประมาณหมื่นหนึ่งอีกประมาณหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันได้ไหมคะ
มา standby แล้วหนึ่งพันมาแล้ว
ทุกคน
สามแล้ว
สามเร็วตอนนี้ถ้าขาดหนึ่งเป็นตัวเดียวนะ
จริง
เร็วเร็วเร็วทุกคนช่วยหน่อย
มาเร็วทุกคน
เร็ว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 
อีกประมาณสักเก้าพันบาท
อีกแล้วอ่ะ
โอ้ยชัวร์เลยชัวร์
เก้า
ชัวร์เชื่อหนูเถอะตอนนี้เอามงมามอบได้เลยนะ
เร็ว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 จะหนึ่ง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 ไหมเร็ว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 
ทุกคนเก้าพันมาหนึ่ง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 หน่อยเร็ว
เร็ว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 
หนึ่ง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 จงมา
เราต้องทำได้เพื่อพี่เบลเร็วทุกคนดิฉันกดก่อนดิฉันทนไม่ไหวอ่ะ
น้องก็ไปงานไม่ทันเลย
มันไม่ทันใจ
ไม่ทันใจเนอะอยากเห็นเนาะ
หนึ่ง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 คือเดินขึ้นไปข้างบนหยิบมงใส่บนหัวเลย
จบมันมีแค่นี้
มงมงยังไม่ได้อยู่ที่เราอ๋อหนึ่ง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 เหรอ กำลังมาระหว่าง custom กับที่เรา
ไปดักรอระหว่างทาง
โอเคไม่เดี๋ยวดักรอตรงนี้ข้างหน้าทางเข้าเนี่ยไม่ต้องเข้าออฟฟิศอะเข้าหัวกว่าจะเร็วก่อนเลย
วิ่งใช่เอาเอานี่
เจ็ดพันสองร้อยทุกคน
เอามีมหาชนปักหมุดเป็นลังให้วีนาเซ็นสิบลังพอแล้วก็จะได้ไปทำงานและเดี๋ยวจะบอกกฎกติกาด้วยนะโอนไปเรื่อยๆจากสิบคน
ค่ะ
เดินชุดราตรีนะฮะพร้อมกับศิลปินบาบาบา
เอาละ
เหลือห้าคนสุดท้าย
สิบคนเหลือห้าคนสุดท้าย
ห้าคนจะเป็นรอบตอบคำถามอ่า รอบตอบคำถามนะฮะซึ่งเป็นภาษาอังกฤษซึ่งวีนาจะเลือกตอบได้เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาสเปนก็ได้
อ่า
<laughs> Hola España อ่า
อ่า เออ
mucho mucho más
อ่า
โอ้
เร็วๆทุกคน
เบงกันอามิเซียดัต
บอสเก่งเนาะ
อ่า
อืม
อ่า
ทุกคนเร็วๆๆ
เฮ้ย
โปรดมาเที่ยวที่เมืองของฉัน
มีมหาชนไม่ต้องอยู่ตรงนี้
อ้ายเก่งจัง
เดี๋ยวค่อยมาเซ็น มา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 
เก่งอ่ะ
ท่องได้อยู่ประโยคนึง
ทุกคนกดอย่างเดียวเลยเดี๋ยวให้น้องไปเซ็นข้างนอกไม่เสียเวลา
มาเร็วทุกคน เดี๋ยวเซ็นนะคะ
ทุกคนปักหมุดยังปักหมุดยัง
โอ้มีมหาชนมาแล้วเซ็น
ไม่ต้องมาเซ็นหรอก
อุ๊ย
พร้อมลายเซ็นเลยใช่ไหมคะเซ็นให้โชว์กล่องหนึ่งได้ไหมคะบอส
เดี๋ยวค่อยมาเซ็น ได้ได้ได้
มาค่ะ
เซ็นโชว์กล่องหนึ่งเลย
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเธอถือสิอ่ะเธอถือมา
ค่ะ
มา
อ่ะถ้าจะให้เซ็นจะต้องมาฝั่งนี้
จะดีเหรอพี่เบลเกรงใจ
ดีค่ะ
เข็นรถมาฝั่งนี้
ดีถนัดไหม
ทุกคนเร็วกดปักหมุด
เดี๋ยวถือเอง
สิบอันเท่านั้นนะ
อ่ะได้
ไม่ไหวแล้วมั้งหนักตึงเลย
ตรงนี้อ่ะมาก็หนังสิก็แหละ
เออเนาะใช่ใช่
หนักสี่ก็มันยี่สิบซองเหลือสี่ร้อยเก้าสิบบาทพร้อมลายเซ็นอ่า
โว้โว้
นี่อย่างนี้เล
อ่ะ หนูมาฝั่งนี้สิหนูมาเอาแล้วหนูหยิบ
ย นะคะแบบ
โยงมาโยงมา
โว้
นี้เลยนะ
ไหน
เร็วเร็วเร็ว
คะ
แอบดูบ้าง
เร็ว
เขียนว่า
ใครรักวีนาใคร support วีนาสิบ
ป วีนาสิงห์
หัวใจด้วยหนึ่งที
ลังเท่านั้นก่อนที่น้องจะไป
จบ
น้องจะไปงานนะจ๊ะ
ปวีนาสิงห์นะคะไม่กล้าทิ้งเลยนะเนี่ยกล่องเนี้ย
น้องจะไปงานนะจ๊ะ
พร้อมลายเซ็นเซ็นสดด้วยนะคะทุกคน
จริง
เร็ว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 สิบนะสิบลังนะจบกันเลยนะ
ได้แล้วเก็บไว้เลยนะคะทุกคนกล่องนี้นะ
อืมใครที่สั่งแล้ว
ไปฝั่งนู้นดีไหมอ่ะ
นะฮะใครที่สั่งแล้วมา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 พี่ช่วยหนูเซ็นยัง
ฝั่งนี้ดีกว่า ขอบคุณค่ะนี่เสร็จแล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่เบล
เสร็จแล้วไป
ของที่เซ็นแล้ว
ขอบคุณ
ค่ะ
มันหนักเว้ย
ค่ะ
เร็วทุกคนใครใครสั่ง
หนักนะรีบสั่งไหม
เส้นนี้
แล้วกดหมายเลขแปดเฮ้ยไม่เอาใครสั่งแล้วกดหมายเลขสาม
เฮ้ยได้เหรอ โอ้ ทำไมจีเนียสจัง คือทาเล่นเยอะเกินนะจริง
เป็นมงคลนิดนึงเนี่ย top สามอะอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยอ่ะเออเร็วเร็ว เร็ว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 
อ่าเส้นเหมือนกันทุกอันนะคะนี่แบบนี้คุณภาพมาก
โอเคมา
เร็ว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 กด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 ใครจะได้ ใครสั่งแล้วบอกให้นะนับด้วย กี่กี่ลังนะ ยังไม่มีเลย
ใช่เหรอ
ทุกคนครับทำไมไม่ออกเลย
เร็วเร็ว มียังมีแล้วมีแล้ว
ขอบะหมี่มหาชนด้วยได้ไหมคะ
มีแล้วสองลังมีไหม
เป็นซุปกระดูกหมูนะคะทุกคน
เขาพิเขาพิมพ์ว่าสาม
เข้มข้นมากๆบอกก่อน
ใครที่
นัวแล้วเส้นเป็นลัง
ได้ไหม
กดชำระแล้วได้ยี่สิบซองนะถูกพิเศษลดให้หนึ่งร้อย
คือเหนียวนุ่ม ต่อให้ไม่ร้อนแล้วเส้นก็ไม่อืดค่ะ
สิบบาทนะฮะแล้วได้ลายเซ็นวีนาแค่สิบลังแรกเท่านั้น นะฮะใครได้ไปนี่เรียกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เป็น supporter เป็น best supporter best fan ไปเร็วๆเพราะเดี๋ยวเรา ต้องปล่อยวีนาไปงานก่อน
Best fan ด้วยนะ ค่ะ
คือบนลังนอกจากมีลายเซ็นนะคะยังมีรูปวีนาอยู่ด้วยนะ
สี่พันห้าร้อยคนนะคะ
เร็วๆ
เฮ้ย เราส่งจูบให้ให้เขาเหรอ
เร็ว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 ทุกคนเร็วเร็ว
ชอบอ่ะ เป็นรูปวีนาอยู่ด้วย
กี่ลังแล้ว โอ้ยเร็วเร็วสิเร็วเหลืออยู่ประมาณ หกลังแล้ว
ทุกคนค่ะไปเร็วเบลเบลขออีกแค่หกพันได้ไหมคะ
หกลังแล้วหกลัง
อยากเห็นแสนหนึ่งขอแสนหนึ่งแสนหนึ่งว่ะขอหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
แต่นี่เร็วเร็ว เอาเร็วเร็วสิบลังสิบลังสิบลังแล้วน้องจะไปแล้วเร็ว
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเพื่อมงแรกค่ะบอยบอกว่าถ้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งตองหกอ่ะสวมมงให้ตรงนี้เลย
นิ่งเลยนิ่งเลย เร็วกดกด
อันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
เอาอย่างนี้
กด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 
ขอบคุณค่ะ
เอาเถอะ
กดกด
ความศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงไหมเดี๋ยวรู้เลย
เร็ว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  เหลือห้าลังนะครับมาแล้ว refresh หน่อยปักหมุดปักหมุด ขอบคุณครับคุณ
ขอลายเซ็นพี่เบลด้วยได้ไหมคะ
ทุกลังนะคะ
ลายเซ็นพี่เบลเห
เร็ว
เป็นอย่างนี้หมดเลย
รอ
ไม่ยอมชำระเลยนิ่งเลยคืออะไรทุกคนไม่ support กันแล้วเหรอ
นะนี่ นะคะไอ้ตรงนี้เลย
หกพันสุดท้ายค่ะทุกคนค่ะนี่ลาย
อืม
เร็ว
เซ็นแบบนี้เลยนะคะ
ใครสั่ง
ขอบคุณค่ะ
นะฮะหมี่มหาชนสิบลังนี้
ใครเป็นแฟนคลับได้เลย
ขอให้เป็นแรงบันดาลใจให้วีนาประกวดและประสบความสำเร็จอย่างที่หวัง
อืม
ผมสวยจังวันนี้
นะฮะถ้าใครอยากจะให้น้องมีกำลังใจได้อย่างที่หวังก็
สวย
เอฟ ให้หมด
อ่
เหลือ
น้ำหอมสูตร
า
อยู่ประมาณสี่ลังตอนนี้เร็ว
ไหนหอม ลีโอค่ะน้ำหอมออริโอได้เลยค่ะฟินเวอร์ลีโอค่ะ
สี่ลังนะสี่ลัง เร็วต้องอยู่ตรงนี้ด้วยเพราะเดี๋ยวจะปล่อยน้องไปงานแล้วเหลือเฉพาะกดชเบลแล้วเดี๋ยวเอา
ได้ค่ะ
เอาแอร์มาหา
ฮะมาแล้วเหรอคะ
แอร์มามาอยู่ข้างๆนี่อืม อยู่แล้ว
โอ้
เออ
my god
นั่งลงนั่งลงเฉยๆอย่าอย่าฟุ้งซ่านโอเคนะเร็วๆเหลือสี่ลังทุกคน
มาเร็วทุกคนสี่
บอสชอบ
สี่ลังเร็วสี่ลัง
ลังนะคะ
บอสชอบบอกกูจะไปเป็นหัวโจกอ่ะทุกคน
สี่ลังเร็วสี่ลัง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 
น้ำพริกปลาดุกอร่อยมากจริงค่ะขอสี่ลังค่ะทุก
สี่ลังสุดท้าย
มาเร็ว
คนค่ะ
ไม่
มายัง
ไป
ขยับเลยมันคืออะไรอ่ะ
มายัง
ทุกคนจ๋า
ชาวนาวีค่ะ
หนึ่งแสนหกพันบาทใช่
เร็วทุกคนนิ่งเลยอ่ะ
ขออีกสี่พันได้ไหมอีกสี่พันได้ไหมคะ
นิ่งเลยอ่ะเอามาเนี่ยนะโอเคเหลือสามลังเร็ว
สามลังสุดท้าย
เร็วสามลังแล้วนะขอนะ
มาเร็ว
เร็วสามลังอันนี้ยังไม่ใช่เพิ่มมาสามร้อยไม่ใช่
หมี่มหาชนอร่อยมาก
เร็วเร็วสี่ร้อยเก้าสิบ
อ่
ค่ะ
ได้ยี่สิบซองทั้งลังพร้อมลายเซ็นลายเซ็นมีคุณค่านะ
า โอเค
สี่พันเจ็ด
เออ
จริง
ร้อยคนค่ะไป
คิดมูลค่าไม่ได้นะฮะเป็นหมื่นเป็นแสน
ขอลายเซ็นพี่เบลด้วย
ไปค่ะ
ก็ได้เลยทุกคนทุกคนเร็ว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 
ไปไปไป
อืม
เร็วสามลังเร็วอุดหนุนกันก่อนเอาไว้กิน
ได้ไหมล่ะ
สามลังสุดท้าย
เอาไว้กินเอาไว้กินยาวๆเพราะมันเก็บได้ตั้งสองปีทุกคน มีโอยงออยทุกอย่างครบเร็ว เร็วเร็ว support หน่อยแล้
ขอจะมีด้วยงาบ
วโอเคได้ลังนึงแล้วเหลือสองลังแล้ว
มา
วีนา practice
เหลือสองลังสุดท้ายเร็ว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 เร็ ว
Spanish these days
สองลังสุดท้าย
หน้าสวยจักรวาลวีนา
สองลังสุดท้าย สองลัง สุดท้ายเร็ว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 
That's true
มามามาเร็วทุกคนค่ะ
สองพันเท่านั้นค่ะทุกคนสองพัน
ไปแล้วสองลัง
ขอ
เท่านั้นไปเร็ว
หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
เร็ว เอาให้ถึงหนึ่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 งดูที่มันจะเข้าเร็วเร็วทุกคนเร็วเร็ว
เท่านั้นเอง มาเร็ว ทุกคนประมาณ สามพัน บาทเราได้เห็นแน่นอน
เออหรือถ้าไม่อยากได้มีมหาชนก็ไปกดอย่างอื่นก็ได้
กดอย่างอื่น
เร็วเร็วเร็วมีมหาชนเหลือสองลัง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 
ชาวด้อมระฆังทอง เราทำได้
สองลังเร็ว
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
ขอหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะ
เร็วใครได้สองลังสุดท้าย
ไม่เอาเกิน
ไม่เอาเกิน
ขอให้โชคดีนอกจากได้ของถูกของดี
ไม่เอาเลขอะไรนั้นนอกจากเลขหนึ่ง
แล้วขอให้เป็นสัญญาณแห่งความโชคดีตลอดไปไป
จริง
สาธุสาธุ
สา
อ่า
ธุ
เร็ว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 เร็
ใครก็ได้กดเลยคนเดียว
ว
สามพัน จะได้เลขไม่วิ่ง
เร็ ว เลขสามเร็วทุกคนเร็วเร็วเร่งหน่อยเร่งหน่อย เร็วทุกคน
มายังมายังทุกคนบะหมี่มหาชนยี่สิบซองนะราคาเนี้ยสี่ร้อยเก้าสิบอะคุ้มมากเลยนะ
ค่ะ ใช่สี่ร้อยเก้าสิบ ยี่สิบซองนะคะ
คุ้ม
กด
หนึ่ง
มาก
กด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 
ห่อคือใหญ่มากทานได้สองคนเลย
จริง
คือน้ำเนี่ยเข้มข้นแล้วก็เป็นสูตรแบบโห
กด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 
เขาเรียกว่าซุปกระดูกหมู
จริง
นะคะเข้มข้นมากๆทุกคนรีบกดเลยไม่ต้องคิดเยอะ
โอ้ย สองลังเองซื้อไปเถอะ
ซองละยี่สิบเองโดยประมาณ
อืม
สองร้อยกว่าบาทเองเออไม่ใช่สองร้อยกว่าบาทสี่ร้อยกว่าบาทเองได้ยี่สิบซองไป
อืม อืม ไป
เร็ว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 
เอาอย่างนี้ได้ไหมคะบอสขอสิบลังแล้วเป็นลายเซ็นหนูด้วยได้ไหมคะบอสคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรออีกสองลังเนี่ยจะหมดแล้ว
อ๋อโอเค
เดี๋ยวอยู่ค่อยว่ากัน
จบ
เร็ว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 
เดี๋ยวจะได้เซ็นเดี๋ยวจะได้เซ็นอยู่
เร็ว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 สองลังทุกคน
มาแล้ว
ชาวนาวีให้น้อยหน้านะขอแค่สองลังลังละสี่ร้อยกว่าบาทสองลังไม่ถึงหนึ่งพันเป็นผมอ่ะ
อ่า
คนหนึ่งคนใดผมซื้อเลย ไงต้องรักษาหน้ากันไว้ก่อนแหละเพราะว่าหน้ามีหน้าเดียวถ้าหน้าหายแล้วแย่เลย
เออ
นะฮะให้หน้าก็หายนะฮะเร็วอย่าเสียหน้าอย่าเสียหน้า
ค่ะ ทุกคนค่ะอีกอีก หนึ่งพันสี่ร้อย ค่ะ
มาแล้ว
เก่งมาก ห้าพัน คนดูสวัสดีค่ะ ห้าพันหนึ่งร้อย คนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เร็ว
มาแล้วทุกคนค่ะ
กดชำระเงินได้เลยนะคะ
ห้าพันหนึ่งร้อยคนกับเงินพันสี่ร้อยบาทโถ
ได้บอ
I love you นะเหลือแปดร้อย
เย้
จ่ายเงินมาแล้วก็ได้บะหมี่อร่อยๆไปทานกันนะคะทุกคนยังไงเก็บได้นานอยู่แล้วนะคะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อืม
เร็วๆให้เกียรติสามคนที่อยู่ตรงนี้นิดนึงนะฮะ
อืม
มายืนอยู่ตรงนี้มูลค่าก็หลายร้อยอยู่กรุณาซื้อด้วย
หลายร้อย
มาเร็วแปดร้อยสุดท้ายอยากเห็นอ่ะหนึ่ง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 
เร็ว
ใช่ร้อยล้าน
หนึ่งหนึ่ง
ๆมาแล้วเร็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 ว
นะ
มาเร็ว
ทุกคนออเดอร์
นับเร็วๆมาก
อ่
สุดท้าย
กดเร็ว
า
มีมหาชนลัง
เลย
ใช่
สุดท้าย work สุด work แล้วเร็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 ว
ห้าพันหนึ่งร้อยคนกดชำระเงินได้เลยค่ะอ่ะพี่เบลโดนช็อตตลอด
มา
เร็วเร็ว
จริง
ทุกคนได้ของอร่อยไป
เร็วเร็ว
เร็ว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 เฮ้เร็วเร็วเฮ้
กินด้วยมาเร็ว
เร็วเร็วทุกคนอะไรก็ได้เร็วเร็วสิ
ทุกคนครับอีกแค่สามร้อย
เร็วยังไม่ถึงอ่ะสามอีกแล้วเร็วเร็วเร็ว
โอ้อีกสองร้อยเออ
อีกสองร้อยเร็ว
นิดเดียวเอง
วิตามินซีค่ะทุกคนกินแล้วสุขภาพดี
ทุกคน ตายเร็ว
อืม
จะได้ห่างไกลจากหวัดนะคะ
เร็ว มีมหาชนลังหนึ่งก็เกินแล้ว
อืม
อ่า
เร็วอุ้ยหวัดเสียว
โอ้โห
เออ
เฮ้ยมาแล้
อย่าเกินนะอย่าเกิน
ว
หนึ่งหมื่นแสน
ขาดอีกหนึ่งพัน
เฮ้ย ขอขอหนึ่งพันขอพันเดียวแล้วไม่ขอเล็กเลย
หนึ่งพันหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งเร็วๆสิทุกคน
ทุกคนแปดร้อย
บอสนับอยู่
เร็วเร็ว
บอสนับอยู่
เร็วหนึ่งแสนเนี่ยอยู่ละหนึ่งหมื่นอยู่ละ
แต่จริงๆถ้าเก้าร้อยอ่ะจะได้หนึ่ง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 เลยอ่ะ
พันหนึ่งพันเร็วทุกคนทุกคนเร็ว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 
มาไหม ว้ายว้าย
ขออีกแค่ห้าร้อยห้ามเกิน
อีกห้าร้อย
ห้าร้อยห้ามเกินจ่ายคนเดียว
ห้าร้อยเท่านั้น
สามอีกแล้วสามอีกแล้วเห็นไหมเออ
ห้าร้อยเท่านั้น
เร็วเร็วห้าร้อยห้าร้อยจะเกินละ
ห้าร้อยจะ เป๊ะ
Are you ready for Miss Universe and Miss Grand?
เร็วทุกคนเร็วเร็วเร็ว
มาเร็ว
Are you ready?
เร็วเร็ว
Yes.
เร็วกด
Lady.